ครับสวัสดีครับ พบกับขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่บนถนนสุรนารายณ์นะครับหมายเลข 205 เส้นราชสีมาโนนไทยนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางอำเภอโนนไทยนะครับ อยู่ในพื้นที่ของตำบลโคกสูงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะพาไปดูที่ดินนะครับอยู่ติดกับถนนเส้นนี้เลยนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับเป็นฝั่งเข้าตัวเมืองโคราชนะครับ อยู่ห่างจาก ถนนวงแหวนนะครับจุดตัดกับถนนสุรนารายณ์นะครับห่างจากนี้ไปประมาณ 1.9 กิโลเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับกำลังมีการก่อสร้าง จุดตัดของถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับตัดกับถนนสุรนารายณ์เส้นนี้นะครับ สามารถขึ้นไปยัง มอเตอร์เวย์ได้นะครับจุดขึ้นมอเตอร์เวย์จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับคือบริเวณจุดตัด ถนนเลี่ยงเมืองนะครับเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา หมายเลข 290 นะครับจะตัดกับถนนสุรนารายณ์บริเวณนี้นะครับ ที่ดินที่จะพาไปดูในวันนี้นะครับ ถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่200 ตารางวานะครับ มีโฉนด2ใบนะครับที่ดินต่อเป็นแปลงเดียวกันนะครับ บริเวณใกล้ๆก็จะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับจะมี ร้าน หลังคานะครับร้านทำหลังคาเมทัลชีตนะครับอยู่เยื้องๆกับแปลงที่ดินของเรา อยู่ห่างจากเดอะมอลล์โคราชมาประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับห่างจากเทอร์มินอลมา 18 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลนครราชสีมานะครับมาประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ถัดจากนี้ไปอีกประมาณสัก 500 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกลับรถนะครับเพื่อ มายังบริเวณแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะอยู่บริเวณป้ายโฆษณาบริเวณนี้นะครับ ฝั่งตรงกันข้ามที่เรามองเห็นนะครับจะเป็น ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับผลิตหลังคาเมทัลชีตนะครับ ด้านนี้จะเป็น เส้นทางไปอำเภอโนนไทยนะครับของจังหวัดนครราชสีมา ที่ดินของเราจะอยู่ ขาเข้าเมืองโคราชนะครับ แปลงนี้นะครับถมดินไว้เรียบร้อยแล้ว จะมีหลักเขตนะครับอยู่ด้านหน้ากับป้ายนะครับ แปลงนี้ถมดินไว้สูงกว่าถนนสุรนารายณ์นะครับประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับ หน้ากว้างติดถนนนะครับประมาณ 40 เมตรนะครับ ที่ดินเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้ากว้างนะครับ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ2ใบนะครับที่ดิน ต่อเป็นผืนเดียวกัน หลักเขตที่ดินจะอยู่บริเวณนี้นะครับที่เรามองเห็นอยู่ ยาวตามถนนเข้าไป อีกประมาณ 40 เมตรนะครับ แนวเขตจะอยู่บริเวณ เสาป้ายเลยนะครับเป็นป้าย ขนาดใหญ่นะครับ ห่างจากจุดตัดถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับประมาณ 1.9 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับสามารถมาทำกิจการได้นะครับ ปัจจุบันนะครับให้เช่า ตั้งป้ายโฆษณานะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่3 ล้านบาทนะครับสามารถพูดคุยต่อรองราคากับทางเจ้าของที่ดินได้นะครับ สองข้างทางนะครับจะเป็นร้าน ผลิตโครงหลังคาเหล็กนะครับ แนวเขตที่ดินจะอยู่บริเวณ ป้ายโฆษณาบริเวณนี้นะครับป้ายจะตั้งอยู่ ริมแนวเขตที่ดินของเราพอดีนะครับ จะมีหลักเขตอยู่ด้านล่างนะครับท่านใดเดินทางมาดูสามารถ เข้ามาดูแนวเขตที่ดินได้นะครับจะมีเสาคอนกรีตปักไว้นะครับมองเห็นชัดเจน ห่างจาก แยกจอหอนะครับมาประมาณ 11 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชม ด้านในนะครับแปลงที่ดิน ลักษณะรูปแปลงที่ดินจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้ากว้างนะครับ สามารถมาเปิดอู่ได้ทำเป็นโกดังได้นะครับ ห่างจากโรงเรียนบุญเหลือมาประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ อยู่ติดกับถนนสุรนารายณ์เลยนะครับหมายเลข 205 หลักเขตที่ดินของเราจะอยู่บริเวณด้านหน้าป้ายนะครับ ลงไปอีกประมาณ 5 เมตรนะครับจะเห็นเสาปูนนะครับปักไว้ชัดเจนนะครับ ทำทางเชื่อมเข้าแปลงที่ดินเรียบร้อยนะครับถมดินไว้สูงกว่าถนนสุรนารายณ์ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ สูงกว่าประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับถมดินไว้นานแล้วนะครับสามารถ มาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ แนวเขตที่ดินจะไปถึงบริเวณเสาป้ายนะครับจะเป็นแนวเขตที่ดินของเราพอดีเลยนะครับ ด้านหลังแปลงที่ดินของเราจะเป็น ลำเหมืองสาธารณะนะครับเป็นเหมืองดินนะครับตามเอกสารโฉนดที่ดิน ถัดไปก็จะเป็นท้องทุ่งนานะครับ ห่างจากเทอร์มินอลมาประมาณ 18 กิโลเมตรนะครับห่างจากเดอะมอลล์โคราชมา 20 กิโลเมตร ท่านใดสนใจอยากจะมีที่ดินนะครับติดกับถนนใหญ่นะครับเป็น ถนนสุรนารายณ์นะครับหมายเลข 205 นะครับห่างตัวเมืองมาประมาณ 10 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ หลักเขตที่ดินจะอยู่บริเวณนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้จะมีเสาปูนปักไว้นะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับตามที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้ากว้างนะครับตามรูปภาพที่ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณ มุมด้านท้ายแปลงนะครับ สามารถ มาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้นะครับเนื้อที่ เข้ามาข้างในอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เดินทางอีกประมาณ 1.9 กิโลเมตรนะครับ จะถึง สะพานนะครับ สะพานข้าม ถนนสุรนารายณ์นะครับ เป็นถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ หมายเลข 290 ข้าม กับถนนสุรนารายณ์นะครับ สามารถวิ่งไปขึ้นถนนมอเตอร์เวย์เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครได้นะครับ จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถ ดูพิกัดนะครับ เดินทางมาดูที่ดินด้วยตัวเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้พิกัดไว้ด้านท้ายประกาศนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ